เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะมาทำไก่ทอดครับ ชวนทุกคนทำไก่ทอด แต่เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะ อาจจะใช้คำว่าไก่ทอดหาดใหญ่นั่นแหละ แต่เราจะทำในสไตล์ของเรานะครับ งั้นก็เริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงเยอะหน่อยนะฮะวันนี้ เริ่มต้นด้วยที่ พริกไทยดำนะครับผม ใส่ลงไป แล้วก็โขลก เอาละครับพอเราโขลกพริกไทยดำของเราจน พอแตกๆละเอียดละเอียดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเติมสิ่งที่จะโขลกตามเลยนะครับ แล้วก็จะเติมด้วย รากผักชีนะครับผม กระเทียมผมใช้กระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีน นิดหน่อยนะครับ ก็คือปริมาณนี่คือพริกไทยดำประมาณ1ช้อนชานะครับอย่างรากผักชีก็กับกระเทียมในอย่างละ2ช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือ1ช้อนชานะครับผม แล้วก็ ลูกยี่หร่านะครับ ลูกยี่หร่านี้ประมาณ1ช้อนชาพอ เครื่องเทศเยอะครับไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ย แล้วก็นี่ลูกผักชี ลูกผักชีเนี่ย ใส่เยอะกว่ายี่หร่าหน่อยนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วทีนี้ครับ โขลกกันมันละเดี๋ยวเราไปโขลกกันครับ <coughs> เอาละครับนี่ครับ พอเราโขลกเครื่องทุกอย่างจนได้ที่แล้วครับ แล้วทีนี้ก็ไปถึงการ หมักไก่กันนะครับ แป๊บนึงนะ เอาละครับนี่ หลังจากที่เราโขลกเครื่องเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ มาหมักไก่ได้เลยครับ น้ำน้ำครกหน่อยหนึ่ง <laughs> สไตล์เรา <laughs> ใส่ได้ฮะ ทีนี้ครับเป็นเครื่องที่เราตำทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาเติมเครื่องปรุงแล้วครับ ของแห้งเนี่ยมีแล้ว อันดับแรกในการที่จะเติมเครื่องปรุงนะครับ ก็คือ ใส่ น้ำปูนใสนะครับ ผมจะทำเก็บไว้นะครับ เอาปูนแดงกินหมากครับ ใส่ขวด แล้วก็เติมน้ำเขย่าเขย่าเขย่าแล้วรอให้เขาตกตะกอนนะครับ ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเลยครับ แล้วก็เติมด้วย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอสหอยนางรม หรือบางคนจะเรียกว่าน้ำมันหอยก็ไม่ผิดนะ เป็นคำพูดติดปากนะครับ เอาให้หมดเอาให้หมด ปกติจะเทจากขวดนะเนี่ยวันนี้ผมอยากจะบอกรายละเอียด ทั้งซอสหอยนางรมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวในอย่างละ2ช้อนโต๊ะนะครับกับเนื้อไก่1กิโล น้ำตาลทรายประมาณ4ช้อนโต๊ะ ผมใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะ เอาให้หมดให้หมด เสียดาย และส่วนนี้ครับน้ำปลาก่อนประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ อ๋อ ถ้าสิ่งที่ขาดไม่ได้นิดนึงสไตล์ผม น้ำล้างครกที่เราโขลกไว้นะครับ และทีนี้ก็คนของทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้น้ำตาลละลายและชิมรสนะครับผม เอาละครับพอเราคนจนน้ำตาลละลายนี่แหละครับ ทีนี้ครับเครื่องปรุงของเราก็หอมมากจริงๆ หอมหอมไม่รู้จะพูดยังไงว่าหอมชิมก่อน ความเค็ม ความเค็ม drop ไปนิดนึง ผมจะไม่ใส่ซอสปรุงรสนะครับผมกลัวเวลาทอดแล้วผิวก็จะดำผมใช้น้ำปลาแทน นะครับหน่อยนึง นะครับ และสิ่งที่กระชับรสชาติอีกนิดนึงก็คือสไตล์เรา <laughs> ไก่ทอดสไตล์เราหน่อยนึงฮะ1ช้อนชานะครับ รสไก่นะครับ โอเค คนต่อ พอคนจนได้ที่แล้วครับน้ำตาลละลายหมดแล้ว เหมือนเดิมฮะชิมรสอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องหมักไก่นะครับ ความหวานความเค็มความหอม ความ อะไรนะกลมกล่อมเหรอความกระชับรสชาติได้แล้ว ทีนี้ครับ ลงไก่เลยครับไก่ที่ใช้เนี่ย ล้างไก่จนสะอาดก่อนนะครับ คือ ผมจะใช้ เครื่องในไก่ด้วยนะฮะลงไปหมัก อยากจะกินแบบจัดเต็มอ่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่แต่ว่าคนกำแพงเป็นคนทำ บ้างด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นชิ้นเนื้อที่หนาๆบ้างเลยฮะแล้วก็ เขาจะได้ซึม เข้าไปนะครับ นี่ครับ ที่สำคัญมีปีกด้วยโอ้โหปีกไก่ทอดใครๆก็ชอบ เอาละ ทีนี้ครับก็ถึงเวลาการคลุกเคล้าแล้วฮะคลุกเคล้าเนี่ยคือใช้มือขยำแล้วก็นวดนวดเข้าไปนะครับ ใช้เวลาในการนวดตรงนี้ประมาณสัก10นาทีนะครับผม ขอเวลา10นาทีนะจ๊ะ เนี่ยแหละครับพอเราขยำ ให้ น้ำปรุงของเรานะครับ เข้าไปในเนื้อไก่นะครับประมาณสัก10นาทีนะครับแล้วทีนี้ครับ ผมทำตอนเย็นนะ ผมจะทำแล้วก็เอาไว้ทอดกินนะครับวัน รุ่งขึ้นผมจะทำหมักไก่แบบนี้ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยครับ เหมือนวิธีการทำหมูทอดของผมนะครับหมูทอดก็หมักข้ามคืนในตู้เย็นได้ครับไม่ต้องซีเรียสเลย ยิ่งนานก็ยิ่งเข้าเนื้อแต่ต้องอยู่ในตู้เย็นนะครับผม ทีนี้ก็ ใช้พลาสติกแรปในการปิดกลิ่นนะครับ เพราะว่า <coughs> พวกภาชนะตัวนี้ไม่มีฝา โอเค เนี่ยครับ ทำไก่หมักไก่ไปฟังเพลง ตีขิมไป เพลินละ <laughs> ทีนี้แหละครับสไตล์ของ ไก่ทอดหาดใหญ่แบบจัดเต็มเต็มสูตรแน่นอน แต่ว่า คนกำแพงเป็นคนทำนะ <laughs> โอเค เรียบร้อย นะครับหมักในตู้เย็นข้ามคืนนะครับสำหรับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทอดกันครับผม อรุณสวัสดิ์ครับ หลังจากที่เราหมักไก่ไว้เมื่อคืนนะครับไก่ทอดหาดใหญ่ของเราก็พร้อมที่จะทอดมื้อเช้าแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับพักเขาเนี่ยให้หายเย็นนะครับ นี่หน้าตา จะเต็ม1 คืน และทีนี้ครับก็ถึงขั้นตอนการทอดเนี่ยครับ เราจะต้องคลุกแป้งนะครับแป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ หรือว่าใครไม่มีจะใช้แป้งสาลีหรือไม่ก็แป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ ต้องใส่หน่อยครับแต่ว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ย ผมว่าหนึ่งก็คือกรอบดีแล้วก็ ประหยัดด้วย <laughs> เวลาเขาทำขายเขาก็ใช้แป้ง ข้าวเจ้าก็แหละ นะครับไม่มีใครใช้แป้งสาลีหรอก แป้งสาลีกรอบไม่นานนะ ละครับ นี่แหละครับพอเราใส่แป้งลงไปคลุกให้เขาให้เข้ากันนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งทอดตอนนี้นะครับเพราะว่าแป้งเนี่ยเพิ่งลงไปแป้งจะยังไม่ทำงานเท่าไหร่ นะครับ หมักตรงนี้ไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับผม เอาละครับพอถึงเวลานะครับที่เราหมักไก่ไว้20 นาทีแล้วครับและนี่ก็คือถึงเวลาการทอดแล้วนะครับ วันนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับผมทอดในหม้อนะและสิ่งที่ผมจะใส่ลงไปนะครับเป็นการลอง ไม่ให้ตัวชิ้นไก่ติดกับก้นหม้อนะครับ ซึ่ง ซื้อ <coughs> ติดครัวไว้ก็ดีฮะ ผมซื้อตอนที่ทำหมูกรอบ <laughs> เอาละได้ที่แล้วครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เฮ้ย ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ทอดไฟกลางนะครับอย่าทอดไฟแรงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไก่จะไม่สุกถึงเนื้อในนะครับโอเคเดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะเริ่มได้แล้วนะครับ ใช้เวลาทอดนานหน่อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับทอดไฟ กลางค่อนอ่อนนะครับ เอาละครับนี่แหละครับพอเหลืองสวยขนาดนี้ครับ ทีนี้ถึงพอเราทอดประมาณ10 นาทีแล้วเนี่ย ตอนที่จะตักขึ้นนะครับก็เร่งไฟหน่อยนะครับ ให้น้ำมันเนี่ยเขาร้อนขึ้นอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะ ไล่ไม่ให้อมน้ำมันนะครับ เอาละ นี่แหละครับพอเราเร่ง ไฟขึ้นหน่อยอะครับ นี่ฮะหนังด้านนอกก็จะกรอบแบบนี้นะครับตักขึ้นได้เลยครับสุกแล้วฮะ โอ้โห เหลืองสวยอ่ะ อันนี้ตับด้วยนะฮะ ตับพวงตับ เอาละสะใจแล้วงานนี้ นี่ครับ โอเค perfect โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดจานกันครับผม ครับ หลัง <coughs> จากที่เราทอดแล้วครับ นี่ฮะผลลัพธ์ของเขานะครับแมงวันเยอะจังไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ สิ่งที่เราต้องเติมไปก็คือกระเทียมเจียวเยอะๆเลยนะครับ และกระเทียมเจียวก็ต้องใส่กับข้าวเหนียวด้วย <laughs> ข้าวเหนียวนี่ผมหุงเองนะวันนี้เพียงแต่ว่าผมทำในสูตรของข้าวเหนียวนุ่มมันนะครับข้าวเหนียวที่เขาใช้กับหมูปิ้งอ่ะเอ๊ะแมลงวันนี่ เข้ามาได้ยังไง ชิมก่อนนะครับ หอมเจียวโอเค มาดูผลงานกัน ดูซิ ก่อนจะกินก็พักให้เย็นก่อนนะครับ นี่ฮะ สุกถึงเนื้อในนะครับ ค่อยๆทอดไฟอ่อนค่อนกลางนะครับ เอาแล้ว รสชาติได้ดังใจ อะไรเนี่ยปั้นข้าวเหนียวติดมือ <laughs> อร่อยฮะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายได้เลยนะ ตายแล้ว เสียงเครื่องบินดังมาก หอม หอมลูกผักชีลูกยี่หร่านะครับหอมกระเทียมพริกไทย หอมฮะหอม อืม อืม ไม่กลิ่นเอ๊ะไม่ใช่ พวงตับพวงตับ ตับหนึ่งชิ้น <laughs> อืม สุกนุ่มหอม หอมไปถึงข้างในเลยฮะ ถ้าไม่มีเวลาก็หมักสัก3 ชั่วโมงก็ได้นะครับในตู้เย็นนะ แต่ผมอะ ทำข้ามคืนเลยอร่อยดี คือเครื่องเทศอาจจะเข้าถึงเนื้อแน่นอนครับ หยุดไม่ได้แล้วอีกแล้ว ตลอดเลย พอพอพอเดี๋ยวเสียมารยาท งั้นเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเมนูไก่ทอดหาดใหญ่นะครับจะมี รสชาติเครื่องเทศที่เข้มข้นกว่าหอมกว่า ไก่ทอด KFC แน่นอน <laughs> แล้วก็วิธีทอดก็ ทอดไฟอ่อนไฟกลางค่อนอ่อนไปก่อนนะครับแต่พอสุกได้ที่ ทอดสัก15 นาทีนะครับ พอเขาเหลืองได้ที่ก็เร่งไฟหน่อยนะครับเขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ ส่วนบางคนจะทอด2 ครั้งก็ได้นะคือทอดให้สุกก่อนแล้วมาผึ่งเสร็จแล้ว ทอดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อให้หนังกรอบนะครับ อุ้ย จะอดใจไม่ไหว <laughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เสียงเครื่องบินดังตลอดเลยครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับเมนูนี้ ทำกินในครอบครัวก็อร่อยฮะ หมักข้ามคืนเลย งั้นอย่าลืมนะครับมี ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามกดแชร์ หรือไปเจอกันที่ Facebook ของกลุ่มพวกเรานะครับ ส่วน Facebook ผมชื่อนายแทนคนกำแพงเพชรนะครับถ้าอยากเจอกันพูดคุยกันก็ ยินดีต้อนรับเสมอนะฮะ พอแล้ววันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับผม